พรุ่งนี้วันสุดท้ายผู้ถือบัตรสวัสดิการอยากเข้าร่วมคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ต้องคืนบัตรภายใน เจ็ด มิถุนายนนี้ สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะกับช่องตูเคโซกูนะฮะเอาสาระดีๆมาฝากท่านทุกคนฮะแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ ไปขยี้ข่าวอันนี้เลยดีกว่านะฮะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายผู้ถือบัตรสวัสดิการอยากเข้าร่วมคนละครึ่งนะฮะ ต้องคืนบัตรภายในพรุ่งนี้นะครับ คือวันสุดท้ายกรณีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประสงค์จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สามหรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จำเป็นต้องสละสิทธิ์การเป็นผู้มีบัตร โดยให้นำบัตรไปคืนที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดเพื่อไม่ให้เกิดการรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนระหว่างโครงการนะครับ ทั้งนี้การคืนบัตรดังกล่าวถือเป็นการสละสิทธิ์ประชาชนไม่สามารถรับสวัสดิการผ่านบัตรได้อีกหากผู้มีบัตรคืนบัตรหลังวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นะครับระยะที่สามและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ส่วนสำหรับผู้ที่มีบัตรที่สละสิทธิ์แล้วและประสงค์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สามนะครับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันหรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกเช่นเคยนะครับหรือเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นั่นเองนะฮะหรือ ดับเบิลยู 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 ยิ่งใช้ยิ่งได้อีกแล้วนะครับท่านไม่ใช่นะฮะก็คือ ดับเบิลยู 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 ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม นั่นเองฮะผมหมายถึงว่ามีมาอีกแล้วนะฮะนะครับเช่นเดียวกับบัตรประชาชนทั่วไปนั่นเองนะครับก็นี่นะฮะก็เป็นข่าวๆนะฮะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่อยากเข้าร่วมคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ต้องคืนบัตรภายใน เจ็ด มิถุนายนนี้ พรุ่งนี้นั่นเองนะฮะก็ลองดูนะฮะอยากได้เงินรัฐบาลยังไงมาเยียวยาก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะเอาข่าวๆมาฝากพี่น้องทุกท่านกันอีก เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ